งเช้านะครับผม ขณะนี้ก็ตี 5นิดๆ จะออกเวรแล้วครับผม เช้านี้ก็อากาศเย็นนะครับ เย็นนิดหน่อย คาดว่าหน้าหนาวน่าจะหมดไปแล้วนะครับผม เพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกวาด ทำความสะอาดป้อมยามหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวกะกลางวันเขามาเข้าต่อจากเรา มันจะได้แบบสะอาดสะอ้านนะครับผม ขออนุญาตนะครับ <laughs> หัวเราะทำไม ก่อนอื่นนะครับ การทำความสะอาดนะครับ เราก็จะจากด้านบนก่อน คือ โต๊ะตัวนี้นะครับผม เก็บสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะครับ เพื่อสะดวกต่อการกวาดนะครับผม แล้วเราก็กวาดเลยนะครับผม <laughs> เรื่องกวาดเรื่องงานบ้านแล้วขอให้บอกเถอะ เป็นผู้ชายเห็นเป็นผู้ชายแบบนี้นะ เก่งกว่าผู้หญิงทำซะอีก <laughs> สิบอกให้ คนที่เขามาเข้าเวรต่อจากเราเขาจะได้แบบ ว่าอะไรเราไม่ได้นะครับ ง่วงนอนครับ ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับผม สวัสดีคนดู 250 คนนะครับ โอ้โห แป๊บเดียวเอง 250 คน ขอบคุณนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดด้านบนเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ลุยด้านล่างเลยนะครับผม <laughs> หัวเราะทำไม หัวเราะไปงั้นแค่ง่วง กวาดบ้าน บ้านเขาก็เหมือนบ้านเรา อันนี้ก็คือ บ้านหลังที่สองของผมนะครับ ป้อมยามนะครับ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของผมนั่นเองนะครับ กวาดเข้าไป เอ้า กวาดเข้าไป กวาดเข้าไป ถึงไม้กวาดจะด้วน กวาดเข้าไป เอ้า กวาดเข้าไป กวาดเข้าไป เอ้า กวาดเข้าไป นี่คือบ้านหลังที่สองของเราเอากวาดเข้าไป โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าป้อมยามมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ก็ใช้เวลากวาดแค่แป๊บเดียวนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับผม <laughs> กินน้ำก่อนคอแห้ง สบายใจ